เราจะเช็คก่อนก็ได้
กรอบ อืม กรอบ
หอม
มันเหมือนอะไรบางอย่างที่เราเคยกิน
น้องก็มาทักใน ไอ จี ถิ่นแลนด์ค่ะ เป็นแบบโรงงานผลิตมะพร้าว มะพร้าวแปรรูปเนาะ
คุยกันว่า ลองส่งมาให้ดูก่อน ส่งมาให้พี่ชิมก่อน เพราะว่าพี่ไม่รู้จัก
จะเอามารีวิว เออแพ็กเกจจิ้ง งดงาม เอาน้องเอามาสามอันเลย มะพร้าวอบกรอบกับพร้อม Coconut Chips นะคะ โอเค ลองแกะเลยอ่ะเนาะ อือฮึ คิดว่าน่าจะเป็น ถ้าเดาก็คือเป็น มะพร้าวเพียวๆอ่ะ อ๋อ เนี่ยมันเป็น ชิ้นๆนี้ อ่ะเป็นชิ้นๆลองลองดู เราจะลองดูกันเลย อืม อ๋อ เป็นชิ้นเล็กๆนะคะทุกคน เหมือนแบบที่ขีดเพชรไม่ขีดขูดอะเหมือนเวลาเขาขูดมะพร้าวอะกินละ อืม นี่อร่อย
กินง่ายนะ
อืม อร่อย อร่อย ตอนแรกคิดว่ามันจะจืดกว่านี้อะไรเงี้ย เออนี่มัน มันอร่อยมันอร่อย
ลองดูดิ เป็นยังไง เสียงมันก็ดูกรอบดี อืมหอมดี อืมหอมเหมือน เหมือนทองม้วนอะ
ที่น้องส่งข้อความมาตอนนั้นนึกถึงมะพร้าวแก้วนะ แล้วก็นึกว่าเราจะกินไหวไหมมันกลัวหวานอะไรเงี้ย แต่ว่าพอมาเห็นตรงเนี้ย ไม่มีไม่เขาไม่ได้เคลือบน้ำตาลอะไรเลยนะ เป็นเป็นมะพร้าวแบบ เนี่ยดูดิ เป็นมะพร้าว อย่างนี้เลยอ่ะ เป็นเป็นแบบ มะพร้าวอบอ่ะเฮ้ยเสียดาย
ไม่กินเปล่าๆก็ดี แต่ถ้าแบบว่า ถ้าคนชอบแบบ texture พวกกรอบๆน่าจะเอาไปโรยใน น้ำกาแฟ กาแฟสด ที่มันเป็นรสมะพร้าวหรืออะไรเงี้ยที่โรยด้านบน หรือคนที่ทำเค้ก เอาไปโรยข้างบนขนมปังเอาไปโรย แล้วก็กินพร้อมกันก็ได้
มันกินง่ายสำหรับคนยุคนี้นะ
สั่งได้ที่ไหน
สั่งได้ที่ถิ่นแลนด์